สวัสดีครับผมวันนี้ New Motor นะครับ อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ เราได้ Suzuki Swift มานะครับ ปี 2012 เกียร์ออโต้ตัวนี้ตัวท็อปด้วยนะครับ เป็น push start นะครับ ราคาเงินสดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ 139,000 บาทนะครับ ท่านใดเดิมบางสวยนะครับ เครื่อง1,500นะครับ แรงๆเลยคันนี้นะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่ ดูของเลขกิโลไมล์เลยครับ 120,000เท่านั้นนะครับ โอ้โห มีเครื่องเสียงนะครับ
成功。
นี่มีเครื่องเสียงครับ โอ้โห เดิมๆเลยครับ บางเชียบนะครับ พาดูรอบคันเลยนะครับ มองหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับ บางทุกจุดนะครับ เอาไปขี่เที่ยวปีใหม่เลยราคาเล้าๆนะครับ เราขายถูกไปเลยนะครับ 139,000 บาท ซื้อต้องซื้อแล้ว ซื้ออะไรครับ เชื่อนิว เชื่อนิวซื้อ